สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ วัชพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าวัชพืชเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะปลูกมันแต่มันขึ้นเองนะครับนี่ฮะ มีชื่อว่า เทียนนาครับ เทียนนาเป็นไม้ที่ชอบขึ้นตาม ริมน้ำนะครับ ขึ้นในน้ำแช่ได้แต่ว่า เจ้าเมล็ดของพืชชนิดนี้ไม่สามารถจะขึ้นจากใต้น้ำได้นะครับ ถ้าน้ำท่วมมันก็ตายมันไม่สามารถจะยืดตัวให้ ขึ้นไปอยู่บน เหนือน้ำได้นะครับนะ ให้ดูลักษณะของใบนะครับใบแหลมๆนั่นนะฮะ เทียนนานี้จะมีลักษณะคล้ายกับ พืชอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า หญ้ารักนานะครับ แต่ว่า สิ่งที่แตกต่างก็คือว่าแต่ว่ากลีบดอกของเทียนนาจะปลายแหลมนะฮะนี่ให้ดูฮะ ปลายแหลมส่วนหญ้ารักนานั้นกลีบ ดอกปลายดอกจะมนนะฮะ หรืออาจจะเว้านิดหน่อยนะครับ ดอกอาจจะใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ใบลักษณะอื่นๆนะครับเหมือนกันมากนะครับ ทั้งสองชนิดจะมีกลีบดอก4กลีบเหมือนกันนะครับ สีเหลืองเหมือนกันเทียนนานี้ก็จะสูงได้ประมาณเมตรครึ่งนะครับเนี่ยฮะ ที่ขึ้นเป็นดงเลยนะครับ ถ้าเลยออกไปนั้นก็จะเป็น พวกธูปฤาษีนะครับที่มีน้ำนะครับ เทียนนา ก็จะขึ้น ที่อยู่บนบกฮะไม่ชอบขึ้นในน้ำแต่ว่าอยู่ในน้ำได้อย่างที่เคยกล่าวมาแล้วนะครับ เราบอกว่ามันเป็นวัชพืชแต่จริงๆแล้วเนี่ยฮะเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ เป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับนี่ฮะ เทียนนานี่ทั้งต้นนะครับ เอาไปต้ม ใช้เป็นยารักษาโรคบิดนะฮะพวกท้องเสียโรคบิด หรือว่าลำไส้อักเสบ เฉพาะรากของต้นเทียนนานี้นะครับ เอาไปทำความสะอาดให้ดีแล้วไปโขลกนะครับหรือว่าทำให้ละเอียด ก็ใช้พอกฝี หรือสิวนะฮะ กำจัดพวกนี้ได้เหมือนกันนะฮะมีประโยชน์มาก ที่ให้ดูวันนี้ก็คือว่าที่เป็นแท่งๆนั้นก็คือผลนะครับหรือว่าเป็นฝักของเทียนนา ข้างในจะมีเมล็ดเยอะมากนะฮะนี่ครับ มันจึงแพร่พันธุ์ได้รวดเร็วนะครับ เทียนนานะฮะนี่ผมแกะเอาไว้ให้ดูนะครับนี่ฮะ นี่จะเห็นแล้วว่ามี เมล็ดไอ้พวกขาวๆที่เรียงๆเป็นแถวนั่นนะครับ มันอยู่ในฝักอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้นะฮะ หลายคน อาจจะคิดว่ามันเป็น วัชพืชที่ไม่มีประโยชน์แต่จริงๆแล้วมันก็สามารถ เอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ